สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวลงแนวทางลาวพัฒนาให้นะครับงวดวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้ลงมาสองงวด ก็เข้าทั้งสองงวดงวดนี้นะครับ ผมจับชุด สองตัวชุดเน้นชุดเต็งให้ผมให้เด่นหกกับเจ็ด ชุดเน้นจะเป็นหก เจ็ดกับสี่ เจ็ดเน้นจริงๆนะครับนะแต่ผมเอาหก หกมากันเบิ้ลไว้แล้วก็ชุด รองห้า หก สี่ หกแล้วก็ห้า เจ็ดจะมีชุดกันอยู่สามชุด ก็คือสาม แปด สาม ศูนย์แล้วก็สาม หกเด่น ให้ที่เลขหกนะครับชุดสามตัวก็จะเป็น สาม หก เจ็ดบนล่างนะครับสูตรนี้มาได้ทั้งหมดทั้งล่าง อันนี้คือ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้คือชุดที่ผมสรุปให้แล้ว เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า ตัวเลขงวดนี้ ผมมีอยู่สองแนวทางเหมือนเดิมคุณผู้ชมแนวทางแรกก็เป็นสูตร เดี๋ยวนะครับ แนวทางแรกนี้เป็นสูตรเก่าที่ เป็นสูตรหกชุดนะครับ สูตรนี้ ผมลงมาสองงวดติดแต่ว่างวดที่ออกห้าหกนั้นผมไปเน้นอีกสูตรหนึ่งนะครับนะ ผมให้สองชุดเหมือนเดิมอ่าเหมือนกันแต่ว่างวดออกห้าหก ผมไปเน้นอีกชุดหนึ่งซึ่งชุดนี้เข้าที่สองตัวแล้วก็งวดออกสี่หกงวดที่แล้วผมใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับก็คือสี่หก งวดนี้จะเป็นสี่ ห้า หกจับคู่กับหก เจ็ดก็จะเป็นสี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก หกและหก เจ็ด อ่าสูตรนี้ใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันหลักร้อย ส่วนสูตรสองตัวใช้หลักร้อยสี่ครั้งหลักสิบบนแล้วก็บวกสอง งวดที่แล้วนั้นมันมีอีกสูตรหนึ่งที่ผมลงให้นะครับ สูตรนี้ อ่ามันจะมีอยู่สี่ชุด เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ผมให้เด่นที่เลขศูนย์ก็ออก สี่ หก ศูนย์ เก้า มันจับคู่ไม่เข้านะครับมันมาทั้งสองสูตรแต่ว่ามันจับคู่ไม่เข้าเพราะว่าเก้าก็มาอยู่นี่ศูนย์ก็มาอยู่นี่ส่วนห้า ก็ไปเข้าที่สองตัวล่าง ไอ้ห้า หกเนี่ยก็เป็นสูตรเดียวกันกับสูตรนี้นะครับแต่ว่าเก้าศูนย์นี้งวดนี้ผมเอาไปจับกับอีกสูตรหนึ่งนะ ผมจะไม่จับกับสูตรนี้ละนะ ผมจะเอาไปจับกับอีกสูตรหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาใหม่ หรือใครจะตามสูตรนี้ต่อก็ได้นะครับก็คือชุดนี้สอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด ก็สวยอยู่แต่ว่าผมจะเอาเฉพาะสอง สามไป ลองอีกสูตรหนึ่งดู ซึ่งก็คือสูตรนี้ สองสามจับคู่กับแปดศูนย์นะครับจะเป็นสองแปด สองศูนย์ สามแปดและสามศูนย์ งวดที่แล้วนั้นผมให้เน้นไปที่เลขศูนย์งวดนี้สูตรนี้นะครับสูตรชุดนี้ผมจะให้เน้นไปที่เลขสาม ถ้าดูตามสถิติของสูตรนี้มันก็จะเข้า สี่งวดนะครับเข้าคู่ชุดนี้สี่งวดหลังสุดเนี่ยหกแปดออกแปดหก เก้าสองเข้าสองตัวล่างนะครับห้าหกเข้าสองตัวบนแล้วก็ศูนย์เก้าเข้าสองตัวบน มันจะมีงวดที่ออกเก้าเก้าแปดเก้าเนี่ย จับคู่มันไม่เข้านะครับมันได้แค่ตัวชนที่เลขแปดแล้วก็ เก้าสองแปดห้าก็ชนแค่เลขเก้าจะมีงวดที่ออกเก้าสองเนี่ยที่ชนอ่าที่เข้าคู่กันนะครับ แต่ถ้ามองว่า ในลักษณะเนี้ยสูตรชุดนี้นะครับถ้าไม่ชน มีโอกาสมาได้อยู่ อย่างงวดที่แล้วก็ชนที่เลขเก้านะครับงวดออกสี่หก ก็ชนที่เลขหกอ่างวดออกห้าหกนะครับ ชนที่เลขหก งวดนี้ไม่ชนงวดนี้ชนที่เลขหก แปดชนที่เลขแปดเก้าชนที่เลขเก้าศูนย์ชนที่อ่าศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ก็เข้ามาตลอด ถ้าใครจะหนักสูตรนี้นะครับก็ลุ้นไปที่เลขศูนย์ สามศูนย์ สามแปดนี่แหละนะที่ผมมองไว้นะครับ ผมดึงจากตัวนี้ไปอยู่ชุดหนึ่งก็คือสามแปดอ่าสองชุดสามแปดกับสามศูนย์ ถ้าเน้นก็เน้นไปที่สามศูนย์ วิธีคำนวณตามนี้เลยนะครับอันนี้คือสูตร สี่ชุด อ่าเดี๋ยวผมมีสูตรเลขเด่นอยู่นะเดี๋ยวผมฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ มันมีสูตรเลขเด่นที่ผมใช้เทียบให้ดูในงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็คือสูตรนี้สูตรหนึ่ง ผมเอาสามสูตรเทียบ งวดที่แล้วนั้นชนที่เลขหกสูตรสองตัวนะครับนะ สี่นี่ก็มาแต่ว่าถ้าชนนี้มันจะชนที่เลขหกสำหรับสูตรสองตัวงวดนี้ก็ชนที่เลขหกนะ แต่ถ้าสามสูตรเนี่ยจะชนที่เลขหกเนี่ยสามสูตรแล้วก็มีชนที่เลขสี่นี่สองสูตร แล้วก็งวดที่แล้วอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้เทียบให้ดูนะครับ ก็คือสูตรนี้ แต่งวดนี้มันจะ มันจะไปคนละทางกันแต่ก็เจ็ดนี่ก็มีอยู่นะ มีอยู่ในนี้อยู่ แต่แปดนี่ก็จะไปสูตรที่อีกสูตรหนึ่งนะครับแต่งวดที่แล้วที่ผมเทียบให้ดูเนี่ยก็จะชนที่เลขหก สามสูตร อย่างงวดที่ออกห้าหกนี่ก็ มาที่เลขหกนะ ส่วนมากจะเข้าที่เลขหก แล้วก็มีสูตรหนึ่งที่ ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมอ่าสูตรนี้ สูตรนี้ผมทำขึ้นมาใหม่แต่ว่างวดที่แล้วนั้นมัน มันไปคนละทางกันนะมันจะไปที่เลขเก้านะครับแต่ว่างวดนี้ก็ชนที่เลขหกอยู่นะ ชนที่เลขห้าเลขหกก็ยังอยู่ในกลุ่มนะครับนะถ้ามองในลักษณะแบบเนี้ยก็ยังอยู่ในกลุ่มอยู่ อ่ะลุ้นกันคุณผู้ชมงวดนี้ แปด มกราคม สูตรจะเดินไม่เดินจะไปต่อหรือไม่นะครับก็มาลุ้นกัน มีอยู่เก้าชุดหลักๆ แยกตามเน้นตามรองงวดที่แล้วนั้นสูตรชุดเนี้ยผมเอาสี่หกไปไว้เป็นตัวรองนะเพราะว่าผมไม่ชอบอ่ะ สามห้าอ่า น่าจะเป็นสามหกกับสี่หกนะอ้าวไม่ใช่นะน่าจะเป็นสี่ห้ากับสี่หกนี่แหละที่ผมเอาไปเป็นตัวกันนะครับนะ เพราะผมไปเน้นที่สองกับสามไง คิดว่าหก อ่าคิดว่าสี่หกนี่ไม่น่าจะมาสี่ห้าสี่หกเนี่ย ไม่น่าจะติด แต่งวดนี้ผมเอาชุดนี้ ชุดนี้ไว้เป็นตัวรองตัวเน้นกับตัวรองที่ดึงมาก็มี สามแปดกับสามศูนย์แล้วก็ทำสามหกมาไว้ชุดหนึ่ง อ่าสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะครับลาวพัฒนาถ้าชอบถูกใจกดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม